สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ รถกระบะ Ford Ranger ตัวนี้เป็นตัว Highlander นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัวแคปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะครับ เป็นรุ่นย่อย XL Plus รถสภาพสวยครับ รถมือเดียว สภาพเดิมๆครับ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เลขไมล์ประมาณ สี่หมื่น กิโลครับ ใช้งานน้อยมาก รถก็เหมาะสำหรับทำมาหากินนะครับ ใช้งาน ตัวนี้เป็นตัวสูงจากโรงงานนะครับ เป็นตัว Highlander รถขับดีครับ ช่วงล่างอะไรทุกอย่างดีหมดเลยครับ คันนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดสอง นะครับ เกียร์แมนนวล หก สปีด เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นภายในดำ ก็เป็นเกียร์ธรรมดาแมนนวล หก สปีด กระจกไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็ก สองใบ กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าครับ แผงประตูปรับไฟฟ้า เดี๋ยวเราตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะครับ สามารถเปิดแคปได้ด้วย สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ เลขไมล์ครับ สี่หมื่นกว่า ภายในสภาพสวยเลยครับ เบาะอะไรก็สภาพสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูท้ายครับ ไม่มีคนไม่เคยบรรทุกหนักอะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับ ตัวนี้มีโช้คค้ำฝากระโปรงมาจากโรงงานนะครับ นี่เครื่องดีเซลนะครับ สองพันสอง รถสภาพเดิมๆครับ คันนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเสนอขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณนะครับ